รู้สึกอย่างไร วิว กุลวุฒิ เปิดใจให้สัมภาษณ์ BWF หลังผงาดรั้งเบอร์หนึ่งโลก ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการแบดมินตันไทยเมื่อ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักตบลูกขนไก่ชาวไทย กลายเป็นนักกีฬาชายคนแรกของประเทศที่สามารถครองอันดับหนึ่งโลก โดยจากการประกาศอันดับคะแนนสะสมโลกล่าสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี สามารถทำแต้มแซงแซงหน้าชียู่ฉีอดีตมือหนึ่งโลกจากจีนลงได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจกับเว็บไซต์ BWF เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เมื่อมองดูนักกีฬาทุกคนที่เคยก้าวถึงตำแหน่งนั้น บอกได้เลยว่าผมภูมิใจในตัวเอง แน่นอนว่าผมยังอยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในเส้นทางสายกีฬานี้ การขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกย่อมมีความกดดันเสมอ แต่ก็เป็นเรื่องดี เพราะมันทำให้ผมมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นที่จะคว้าชัยชนะในการแข่งขันที่ผมเข้าร่วมในทุกรายการ นักตบลูกขนไก่ชาวไทย เปิดใจ สำหรับกุลวุฒิ วิทิตศานต์ได้รับการจับตามองหลังเป็นนักกีฬาคนแรกที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกได้สามสมัยติดต่อกันนอกจากนี้ยังคว้าแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวคนแรกของไทยรวมถึงหยิบเหรียญเงินในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้อีกด้วย